สำหรับบทเรียนแรกเราก็จะมาเริ่มกันที่ตัวอักษรก่อนนะครับ ซึ่งในภาษาเยอรมันนั้นจะมีตัวอักษรเหมือนกับในภาษาอังกฤษ ก็คือมี 26 ตัวเท่ากันเลย แต่ว่าจะอ่านออกเสียงไม่เหมือนกันในบางตัวครับ และต้องพยายามแยกให้ออกระหว่างตัวสะกด 2 ภาษานี้ ซึ่งช่วงแรกๆอาจจะมีความมึนงงบ้างสำหรับตัวสะกดภาษาเยอรมัน ครูมอสแนะนำว่าค่อยๆท่องไปแล้วก็ฝึกทบทวนนะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆชินและสามารถสะกดตัวอักษรได้อย่างคล่องแคล่ว ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มฝึกตัวสะกดกันเลยครับ
A A B B C C D D E E F F G G H H I I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T U U V V W W X X Y Y Z Z.
เดี๋ยวเรามาทบทวน R ถึง Z กันอีกรอบหนึ่งนะครับ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
นอกเหนือจาก R ถึง Z ยังมี 4 ตัวอักษรพิเศษครับ ซึ่งเราจะเห็นจุด 2 ตัวบนตัวอักษร R O และ U ซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่า Umlaut ครับ มาดูตัวแรกกันครับของตัวอักษรพิเศษ นั่นก็คือ R Umlaut นะครับ ซึ่งบางทีมันก็จะออกเสียงเป็นตัว A หรือว่าบางทีก็เป็นตัว A ครับ ซึ่งก็ต้องคอยพิจารณาหรือว่าจำดูครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ โดยจำเอาจากคำศัพท์ มาถึงตัวที่ 2 ครับ O Umlaut นะครับ ตัวนี้จะออกเป็นเสียงเออแบบเดียวเลยนะครับ ต่อไปครับตัว U Umlaut ตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกเสียงยากนิดนึงครับ มันเป็นตัว U ซึ่งมันเป็นเสียงผสมระหว่างสระอึกับสระอือผสมกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำเสียงครูมอสแนะนำว่าให้ทำเสียงอึก่อนแล้วก็ลากยาวเข้าไปหาอือนะครับ เช่นอืออือแบบนี้นะครับให้ลองทำดูนะครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือตัว S ก็คือตัวนี้มันเทียบเท่ากับตัว S 2 ตัวครับ นักเรียนหลายคนของครูมอสนะครับ ก็จะเรียกเจ้า S นี้ว่าตัว B ใหญ่ จบกันไปที่เรียบร้อยครับ กับบทแรก R ถึง Z รวมถึง 4 ตัวอักษรพิเศษครูมอสขอจบบท 1 เพียงเท่านี้ครับ